ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่ผ่านมาทางผู้รับใช้ของพระองค์นะคะก็เราผู้เชื่อนะคะเราจะมีชีวิตที่จะถวายเกียรติให้กับพระเจ้าได้ยังไงนะคะก็อยากจะขอบคุณพระคำในเช้าวันนี้ที่จะบอกกับเราแล้วก็สอนเรานะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การประกาศข่าวคริสตจักรนะคะก็อยากจะให้เรามีโอกาสได้ จริงๆไม่อยากจะใช้คำว่าอ่านพระธรรมประจำปีนะอยากจะใช้คำว่าท่อง เราผ่านมาตอนนี้ก็ตอนนี้เดือนเดือนห้าเนาะเดือนพฤษภาแล้วก็ใกล้จะหมดและใกล้จะถึงครึ่งปีแล้ว คิดว่าหลายท่านน่าจะได้ท่องได้แล้วเนาะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องก็ เอออยากจะอวดคณะสตรีสักนิดนึงนะเดือนเดือนเดือนเจ็ดนะคณะสตรีเองก็จะถึงจะเป็นวันที่จะระลึกวัน สตรีในปีนี้นะคะสตรีเองเราก็รวมตัวกันเราคิดว่าในถึงวันนั้นเราจะถวายเกียรติให้กับพระเจ้าด้วยการท่องพระธรรมประจำปีด้วยกันก็อยากจะเชิญชวนคนอื่นในคณะอื่นๆ เอ่อไม่ใช่ว่าเลียนแบบแต่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีอยากจะส่งเสริมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เราจะอ่านด้วยกันก่อนแต่ถ้าใคร สามารถท่องได้แล้วแล้วก็ไม่ได้อ่าน ไม่ไม่ต้องอ่านใช้ท่องออกมาจากใจได้ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรด้วยเราจะอ่านด้วยกันนะคะในพระธรรมหนึ่ง หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อเจ็ดถึงแปดนะคะ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะหนึ่งสองสาม โอเคมีมีใครที่ใช้ท่องโดยโดยที่ไม่ได้อ่านยกมือหน่อยมีไหม สตรีมีสักหนึ่งคนไหมคะ มีไหมเอ่ยไม่มีเลยเหรอก็ยังหนุนใจท่องได้อาม่าท่องได้ไหมท่องได้หรือยัง ได้อยู่ใช่ไหมโอเคนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าก็หนุนใจทุกท่านนะคะว่า ถึงแม้ในสูจิบัตรบอกว่าอ่านแต่อยากให้เป็นการท่องให้อย่างน้อยในปีนี้นะคะหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อเจ็ดถึงแปดเราจะสามารถพูดออกมาออกมาได้เลยโดยที่เราไม่ต้องอ่านเลยนะคะเราจะเข้าสู่การประกาศข่าวคริสตจักรด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็เรื่องแรกเอาของสตรีก่อนนะคะสตรีหลังจากนมัสการทานอาหารเรียบร้อยแล้ววันนี้นะคะเราจะมีการสามัคคีธรรมนะคะมีการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันมีการซ้อมเพลงแล้วก็มีการท่องพระธรรมประจำปีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รวมตัว ตอนแรกไม่แน่ใจแต่เห็นหน้าอาจารย์นิพาแล้วแน่ใจแล้วว่าเรามีนะอาจารย์นิพามาอยู่ข้างหลังแล้วนะคะเราก็จะมีการซ้อมเพลงด้วยนะคะก็เรียนเชิญสตรีทุกท่านนะคะเรื่องที่สองนะคะก็อยากเมื่อกี้อาจารย์ส้มก็ได้พูดไปแล้วเนาะก็เด็กๆของเราเก่งมากเลยในปีนี้นะคะก็ มีเด็กๆหลายคนที่สามารถสอบเข้า มหาวิทยาลัยต่างๆได้นะคะก็อยากจะ ทั้งคริสตจักรเองคณะมัคคนายกเองผู้รับใช้เองก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับลูกหลานของเรานะคะคนแรกนะคะก็จะเป็นน้องดรีมน้องดรีมอยู่ตรงนี้ด้วยวันนี้มาใช่ไหมน้องดรีมอยู่ด้านหลังเนาะน้องดรีมได้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะน้องแก้มน้องแก้มน้องแก้มได้ที่ที่เดียวกันไหมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะคนละที่แต่มหาลัยเดียวกันนะคนละคนละที่แล้วก็น้องแป้งน้องแป้งได้ที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะบางมดคนสุดท้ายคนสุดท้ายนี่แบบต้องแสดงความชื่นชมยินดีกับคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยนะคะน้องนิวนะลูกของแม่โอกับคุณพ่อชาญชัยเนาะ สอบติดได้ที่แพทย์รามาได้อันดับหนึ่งนะคะอยากจะให้พี่น้องตบมือให้กับลูกหลานของเราทุกคนนะคะเราเราคิดว่าหลายหลายหลายเดือนที่ผ่านมาคุณแม่คุณลูกเรามีโอกาสได้พบปะพูดคุย คำถามที่ถามแรกได้ที่ไหนได้ที่ไหนถามก็มาตลอดเลยสุดท้าย final ออกมาแล้วอย่างน้อยคือตอนนี้สี่คนที่เราทราบเนี่ยก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะอันนี้ฝากลูกชายตัวเองลูกชายตัวเองเอ่อวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าน้องโจ้ของเราก็จบปีนี้เหมือนกันนะคะก็ยินยินดีกับลูกตัวเองแล้วก็แอบกระซิบบอกโจ้บอกว่ากำลังลุ้นอยู่ว่าตอนนี้เขาได้เกียรตินิยมอันดับสองแล้วรอเกรดของปีสี่อยู่ถ้าเป็นไปได้โจ้จะได้ที่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหมือนกันนะก็ยังไม่แน่ใจก็ขอพระเจ้าทรงนำเพราะยังไม่รู้ว่าเกรดจะออกแต่ไม่รู้ว่าโจ้นั่งยิ้มอยู่ข้างบนว่าเขาบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ที่เกียรตินิยมอันดับสองก็ได้แน่ๆแต่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยรอผลของปีสี่นะเราก็บอกว่าทุกอย่างฝากไว้กับพระเจ้าจริงๆเราไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหนว่ามีความกังวลกระวายเรียนหลายอย่างก็เมื่อเช้านะไปรับอาม่ามาก็น้องแป้งก็บอกว่าพี่โจ้จบน้องแป้งเข้าก็คือบางมดใกล้ๆตรงนี้เองก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ เราเรารู้สึกว่าลูกหลานของเราแต่ละคนแต่ละรุ่นที่จะต่อมหาวิทยาลัยเรามีความรู้สึกว่าไม่ถ้าทุกคนมีความตั้งใจพระเจ้านำจริงๆนะเราก็ขอพระเจ้าอวยพรที่กับทุกท่าน อ่าโอเคขอ เด็กๆของเราที่อยู่ตรงนี้นะน้องดรีมอยู่น้องแก้มมาไหมคะวันนี้น้องแก้มไม่มาน้องแป้งมานะเชิญน้องแป้งตรงนี้เลยค่ะ อาจารย์นิเวศอยากจะอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเราทั้งสองท่านน้องแป้งด้วยนะคะเชิญข้างหน้าเลยค่ะ จริงๆอยากจะเชิญคุณแม่ของทั้งสองนุ้ยกับเก๋ออกมาเลยค่ะนะเป็นผู้สนับสนุนลูกมามายืนกับลูกได้เลยเชิญข้างหน้าเลยค่ะ เชิญคุณแม่ด้วยเพราะว่าคิดว่าความกังวลกระวายไม่ได้อยู่กับลูกนะแม่ก็เป็นตัวตัวสำคัญที่คอยหนุนใจลูกไม่มาก็เชิญเชิญอัมอัมมาข้างหน้าเลยแทนลูกมาเลยค่ะมาอัมอยู่อัมเชิญเลยค่ะเชิญแทนน้องแก้มเนาะเพราะว่าเราคิดว่าหลายๆเดือนเนี่ยความกังวลกระวายความสับสนเนาะเดี๋ยวเชิญอาจารย์นิเวศที่อธิษฐานเผื่อลูกหลานของเราแล้วเผื่อคุณแม่ของเด็กๆด้วยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคเราอธิษฐานด้วยกันนะครับอธิษฐานอวยพรอธิษฐานขอการทรงนำขอพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับทั้งสามครอบครัวข้าแต่พระ
สี่ครอบครัว
สี่ครอบครัวน้องนิวด้วยนะข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์
น้องนิวด้วยโอเค
ความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นเมื่อข้าพระองค์ได้ก้าวต่อไปในการเรียนในการจบการศึกษา หรือในการที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะทำสิ่งสิ่งใดที่เป็นสิ่งใหม่ เห็นเด็กๆในคริสตจักรที่เติบโตขึ้นในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า เห็นเขารับใช้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี และพระองค์ทรงให้เขาขยับขึ้นอีกหนึ่งก้าวหนึ่งก้าวในการเรียนข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณสำหรับไม่ว่าจะเป็นน้องมิว น้องแก้ม น้องดรีม นะ แล้วก็อะไรนะ น้องแป้ง ขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับเด็กๆทั้งสี่คนนี้ ให้อยู่ในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้านำเขาในการเรียนในการติดตามพระองค์ในอนาคต พระบิดาเจ้าเรารู้ว่าเส้นทางต่อจากนี้ไปไม่ใช่สิ่งที่ง่าย ไม่ใช่สิ่งที่เราทั้งหลายเคยชิน แต่จะเป็นเส้นทางใหม่ที่พระองค์ทรงให้กับเขาในการที่เขาจะเรียนรู้เพื่อจะเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่รวมถึงผู้ปกครองทุกคนทั้งสี่ครอบครัว จากนี้ไปจะต้องรับภาระอีกหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น การดูแลที่จะรับส่งก็ดี หรือจะต้องทรงทำภารกิจต่างๆ อีกมากมายก็ดี ขอพระองค์ทรงโปรดให้ทั้งสี่ครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวแห่งความชื่นชมยินดี และเราจะเห็นเขาเติบโตขึ้น เพื่อจะรับใช้พระเจ้าในอนาคต จึงฝากทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมนโอเคก็แสดงความยินดีกับทุกๆครอบครัวด้วยนะคะ ก็ตัวเองก็ผ่านผ่านมาสองคนนะก็ใกล้ๆเราก็เอ๊ะลูกเราจะไปทางไหนดีนะก็ยินดีกับทุกๆครอบครัวด้วยนะคะเอ่อเราจะเข้าสู่การประกาศข่าวแล้วนะคะก็เรื่องแรกนะคะถ้าท่านได้รับสูจิบัตรไปเนี่ยหัวข้อแรกเนี่ยหัวข้อเรื่องการอธิษฐานอยากจะฝากพี่น้องนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเรามีผู้เจ็บป่วยอยู่ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวข้ออธิษฐานอยากจะฝากพี่น้องว่าเมื่อเราอยู่ที่บ้านเราได้อธิษฐานอยากอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราหลายคนที่เจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นคุณวิรัตหมวกซืออัญชลีหมวกซือพี่ชัยนะคะ เจ้พันนีนะคะคุณกนกวรรณแล้วก็พี่อ้วนแล้วก็หลายๆคนที่เรารู้อย่างตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็เท่าที่ทราบเจ้มารินีก็บอกว่าซีซั่นนี้ไม่รอดแล้วผ่านมาตั้งนานก็สุดท้ายก็ตอนนี้ก็เป็นโควิดแต่ว่าคำว่าโควิดตอนนี้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นรักษาหายได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นก็รีบรักษานะคะก็ไม่ไม่ไม่ยากอะไรแล้วก็ต่อไปนะคะก็ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะก็อย่างที่แจ้งไปน่าจะประมาณเดือนสิงหาคมนะคะก็เราจะมีกิจเราจะมีพันธกิจของคริสตจักรคืออันดับแรกก็คือการร่วม เฉลิมฉลองการครบรอบการสถาปนาปีที่ ยี่สิบ ของคริสตจักรเราในวันนั้นเนี่ยเราจะมีจัดพิธี สถาปนาอาจารย์นิเวศเป็นศาสนาจารย์ด้วยในวันนั้นอยากให้ทุกท่านที่จะอธิษฐานเผื่อเพราะว่าตอนนี้คณะทำงานก็กำลังเตรียมงานเพราะว่าทั้งสองงานก็อย่างที่บอกเป็นงานที่น่าชื่นชมดีทั้งสองงานและเราจัดในวันเดียวกันในวันนั้นเนี่ยอยากจะบอกคร่าวๆว่าเราจะมีแขกที่เราเชิญมาจำนวนมากเราจะมีการปรับปรุงห้องนมัสการตกแต่งหรือว่าจะมีการจัดเตรียมแต่ว่าลำดับต่อไปเราจะทำยังไงเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะก็การขยายห้องนมัสการอาจจะมีการว่าอาจจะบอกคร่าวๆว่าข้างล่างอาจจะไม่ได้รองรับคนมากขนาดนั้นเราจะมีห้องนมัสการชั้นบนอาจจะพี่น้องอาจจะต้องขึ้นไปข้างบนแต่รายละเอียดต่างๆเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกไปหลังจากนี้เนี่ยเราจะมีการปรับปรุงตอนนี้เนี่ยคณะมัคคนายกเองก็กำลังพูดคุยกันอยู่เนาะอย่างที่บอกว่าเราในปีนี้เราฉลองครบรอบการสถาปนาคริสตจักร ในปีที่ยี่สิบแต่ก่อนที่เราจะเป็นคริสตจักรเราเป็นสถานประกาศมาก่อนก็อย่างน้อยประมาณสักสิบกว่าปีคริสตจักรเราตรงนี้ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วจะมีการปรับปรุงแต่ว่าด้วยสถานการณ์การเงินอะไรอย่างการปรับปรุงของเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็มีขั้นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อทั้งสามหัวข้อนี้นะคะ เมื่อพูดถึงแล้วก็อย่างที่แจ้งไปเนาะรายงานการเงินตั้งแต่มกราจนถึงเมษาเนี่ยเราก็ติดลบอย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอดต้องบอกอย่างนี้แต่เรายังขอบคุณพระเจ้านะคะว่าคริสตจักรเรายังสามารถดำเนินพันธกิจต่างๆได้เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงดูแลให้เราไม่ขัดสนถึงแม้ว่ายอดของเราจะติดลบมามาโดยตลอดนะคะเรื่องที่เรื่องต่อไปนะคะก็อย่างในเดือนเดือนเดือนหน้านี้ก็ใกล้ใกล้ๆมากๆแล้วอาทิตย์ประมาณสักสองอาทิตย์ก็จะถึงแล้วค่ายครอบครัวนะคะ Full Love เติมรักคนไหนที่ได้มีโอกาสลงชื่อไปแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายค่าลงทะเบียนก็สามารถจ่ายได้ตอนนี้กับคุณอำนะคะก็เชิญชวนพี่น้องไปแล้วก็ตอนนี้ที่บอร์ดด้านหลังนะคะก็มีติดรายชื่อ ของรถให้เราไปดูว่าเราผู้ที่ลงชื่อแล้วเราจะไปรถคันไหนจะมีรายชื่อก่อนไปดูก่อนที่บอร์ดด้านหลังนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะจะมีกิจกรรม ลงชื่อเที่ยวน้ำตกนะคะก็ใครสนใจที่จะไปจะไปก็ไปแจ้งไปลงชื่อไว้ล่วงหน้าก่อนที่บอร์ดด้านหลังเหมือนกันนะก็ก็อยากจะให้พี่น้องไปดูนะคะก็ งานมันใกล้มากจริงๆก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเนอะไม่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 นานประมาณสักสองอาทิตย์ก็จะถึงแล้วนะคะก็คนไหนที่ยังไม่จ่ายค่าลงทะเบียนก็เชิญแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองเมื่อถึงวันไปค่ายก็หวังว่าพี่น้องทุกคนที่ลงชื่อไปค่ายจะสามารถไปได้ ไม่ใช่เหมือนที่เราไปรีทรีตที่อัมพวา จะไปวันนี้เรามีนัดการตรวจ เอ ที เค เอาไว้จะขึ้นรถเพิ่งจะตรวจเจอว่าสองขีดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเรามีเวลาสองอาทิตย์ดูแลฟิตร่างกายไว้นะคะให้สุขภาพเราดีตลอดนะคะก็พูดถึงโควิดไปแล้วอย่างที่บอกก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการดูแลป้องกันตัวเองก็ไปไหนในที่ชุมชนแมสยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วก็โดยเฉพาะตัวเราเองถ้าเรารู้มีความรู้สึกว่าเราเริ่มคันคอเมื่อไหร่เริ่มรู้สึกว่า ไอเจ็บคอเมื่อไหร่ถึงแม้ว่าเราไม่ตัวร้อน ถ้าเรามีอาการอย่างนี้ปุ๊บให้เรารู้สึกเลยว่าเราน่าจะเป็นโควิดให้เรารู้สึกเหมือนกันไปก่อนอย่าคิดว่าไม่มีอะไรคำว่าไม่มีอะไรเนี่ยทุกคนที่ไม่มีอะไรมีอะไรทุกคนเลยถ้าสังเกตดูนะคนที่ที่เราไปสอบถาม ในในห้องประชุมนี้นี่นอกจากนอกจากพี่พันนีแล้วมีใครที่ยังไม่ไม่ไม่เป็นโควิดบ้างใครที่ยังยังผ่านมาถึงซีซั่นนี้ ยกมือหน่อยมีไหมออกข้างบนมีบัมคนเดียวเอาคุณป้าสุดใจ เอาเอาอาม่าจินดารัตน์เห็นไหมนั่งมองอยู่เนี่ยยกอยู่สี่มือเองเพราะฉะนั้นพวกเราผ่านสนามรบมาแล้วแต่ว่าจะบอกว่า คนที่เป็นแล้วไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะไม่เป็นซ้ำนะคนที่มากเป็นมากกว่าสองครั้งสามครั้งก็มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแล้วก็ยังเป็นอีกและจะเป็นต่อไปได้อีกถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะคะก็ฝากไว้ เรื่องต่อไปนะคะก็ วันนี้นะคะหลังจากนมัสการแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ทานอาหารนะคะเราจะมีกิจกรรมหลังหลังเทศนาก็ทุกคนยังอยู่ในห้องประชุมอยู่แต่ว่าถ้าจะไปเข้าห้องน้ำก็ใช้เวลาโดยเร็วแล้วก็กลับมาที่ห้องประชุมเราจะมีกิจกรรมพิเศษนำโดยอาจารย์นิเวศนะคะก็เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ด้วยกันก่อนนะคะแล้วก็อาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าจะเป็นวันอนุชนนะอนุชนก็เตรียมตัวเบิกบานในอาทิตย์หน้าก็จะในวันนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสที่จะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของอนุชนในสัปดาห์หน้านะเงินถวายที่อยู่ในถุงจะเป็นของอนุชนด้วยในประชาสัมพันธ์ให้ล่วงหน้าถ้าพี่น้องท่านใดอยากสนับสนุนพันธกิจของอนุชนซึ่งเป็นกำลังหลักของเราในคริสตจักรรับใช้อย่างมากมายพี่น้องก็สนับสนุนอนุชนด้วยการถวายให้กับอนุชนในสัปดาห์หน้าได้นะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะคะในต้นเดือนต้นเดือนหน้านะคะก็เราจะไปค่ายครอบครัวกันในวันที่สามถึงวันที่ห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันวันที่สี่ซึ่งเป็นวันอาทิตย์เนี่ยคริสตจักรเราจะปิดเราจะไม่ได้เราจะไม่ได้เปิดให้มีให้มีการนมัสการนะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ ไม่ได้ไป ค่ายครอบครัวนะคะการนมัสการเนี่ยเรามีสองรูปแบบคือหนึ่ง คนที่อยู่ที่ค่ายจะมีการนมัสการเปิดออนไลน์ให้กับทุกท่านที่อยู่ที่บ้านสามารถเข้าร่วมนมัสการออนไลน์กับทางคริสตจักรได้โดยผ่านทางการค่ายครอบครัวโดยอาจารย์กิติศักดิ์นะคะถ้าท่านสนใจก็สามารถ เปิด เวลาปกติไหมคะอาจารย์ส้มสิบโมงปกติไหมหรือแจ้งอีกทีนึง วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ค่ายเวลาปกติไหมคะอาจารย์นิเวศ น่าจะปกติใช่ไหมโอเคถ้าไม่แน่ใจก็แจ้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะก็พี่น้องจะได้เตรียมตัวว่าถึงเวลาจริงๆเราจะออนไลน์จากค่ายเวลาไหนหรือสอง ถ้าท่านอยากจะไม่อยากออนไลน์ฉันอยากจะ onsite อยากจะไปถึงสถานที่ก็เรียนเชิญทุกท่านไปนมัสการที่ตลาดพลูได้แต่การไปตลาดพลูอยากให้ทุกท่านวางแผนการเดินทางให้ให้ดีนิดนึงเดินทางไม่ลำบากแต่ที่จอดรถลำบากมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีรถแล้วคิดว่าจะเอารถไปท่านต้องศึกษาดีๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดพลูไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอารถไปเนี่ยท่านต้องเตรียมว่าเอ๊ะไปจอดที่ไหนถ้าเกิดไปปกติจะหาที่จอดรถไม่ได้เลย ต้องวางแผนอาจจะจอดรู้สึกจะเลยไปเป็นวัดเนี่ยจะมีที่จอดให้หรือสะดวกสุดนะคือไปรถ โดยสารประจำทางเมื่อเสร็จจากการนมัสการสามารถไปช็อปแถวนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นก็สองอย่างฝากไว้อยาก onsite ไปนครไปที่ตลาดพลูอยากออนไลน์กับคริสตจักรก็คือฟังเทศนาจากอาจารย์กิติศักดิ์ก็ดูออนไลน์อยู่ที่บ้านจะมาจากที่ที่ค่ายครอบครัวนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ ข่าวประกาศมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์ด้วยกันนะคะอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สองข้อที่เจ็ดนะคะ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าได้ทรงอวยพรให้เจ้าในงานทุกอย่างที่มือของเจ้าทำพระองค์ทรงทราบทางที่เจ้าเดินในถิ่นทุรกันดารใหญ่นี้เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าได้อยู่กับเจ้ามาสี่สิบปีแล้วเจ้าไม่ขาดสิ่งใดเลยนะคะพระองค์ทรงเลี้ยงดูเราจะไม่ขาดสิ่งใดเลยนะคะขอเรียนเชิญผู้ที่ทำหน้าที่เดินถุงถวายด้วยนะคะเราจะถวายบทเพลงที่สองร้อยห้าสิบข้าต้องเฝ้าพระเจ้ามือเปล่าลือ
ร้องเลยร้องเลย ข้า ต้องเฝ้าพระเจ้า
มือเปล่าหรือเฝ้าผู้ช่วยอย่างนี้ดีหรือ ไม่ได้ทำอะไร จะว่าหรือไม่มีสิ่งได้มาในมือ ข้าต้องเฝ้าพระเจ้ามือเปล่าหรือเฝ้าผู้ช่วยอย่างนี้ดีหรือ ไม่จะนำวิญญาณจะวาย เลยข้าเข้าเฝ้าด้วยมือเปล่าหรือ ไม่ใช่ว่าข้าก็เกรงความแต่เพราะพระผู้ช่วยไถ่ข้าแล้ว แต่จะเฝ้าพระองค์ด้วยมือ เราข้าเป็นทุกข์ใจไม่ผ่องแผ้ว ข้าต้องเฝ้าพระเจ้ามือเปล่าหรือเฝ้าผู้ช่วยอย่างนี้ดีหรือ ไม่ทันนำวิญญาณจะวายเลยข้าเข้าเฝ้าด้วยมือเปล่าหรื วันเดือนปีที่เสียไปเปล่าเราหาว่าข้าเรียกกลับมาได้ คงจะไหว้แด่องค์ผู้ช่วยไทยและยอมทำตามน้ำพระทัย ข้าต้องเฝ้าพระเจ้ามือเปล่าหรือเฝ้าผู้ช่วยอย่างนี้ดีหรือ ไม่จะนำวิญญาณถวายและข้าเข้าเฝ้าด้วยมือเปล่าหรือ ให้พวกเราตื่นขึ้นโดยเร็วจะรีบจำเนินเมื่อโอกาสมี เงา ความตายนั้นเกือบมาถึง และจงรีบช่วยวิญญาณทันที ข้าต้องเฝ้าพระเจ้ามือเปล่าหรือเฝ้าผู้ช่วยอย่างนี้ดีหรือ ไม่จะนำวิญญาณถวายข้าข้าเข้าเฝ้าด้วยมือเปล่าหรือ
ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่มาถึงข้าพระองค์ทุกคนในเช้าวันนี้ พระบิดาเจ้าข้าขอพระวจนะคำของพระองค์นั้นจะอยู่ในจิตใจของเราให้ให้พระคำของพระองค์นั้นจะเกิดผลอย่างมากมายในชีวิตของเรา พระบิดาเจ้าข้าในเช้าวันนี้ที่เรานำทรัพย์ มาถวายให้กับพระองค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับการเลี้ยงดูของพระองค์ที่มีในชีวิตของเราเราไม่ขัดสนสิ่งใดเรามีเพียงพอในการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้าความทุกข์กระวนกระวายใจของเราที่เรามีมาตลอดทั้งในสัปดาห์ขอในเช้าวันนี้ที่พระองค์จะทรงทำให้ความทุกข์ความกระวนกระวายเหล่านั้นจะกลับกลายเป็นความชื่นชมยินดีเมื่อเราได้เข้าเฝ้าพระองค์เมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ในขณะนี้ที่เรามีโอกาสที่นำทรัพย์เหล่านั้นมาถวายให้กับพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาด้วยที่พระองค์จะทรงชำระทรัพย์เหล่านั้นให้เป็นทรัพย์ที่เกิดผลอย่างมากมายให้พันธกิจต่างๆของคริสตจักรนั้นจะเป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระองค์เราระลึกถึงพี่น้องของเราที่ได้จัดเตรียมอาหารอย่างมากมายให้กับเราในเช้าวันนี้ขอพระบิดาเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงชำระอาหารเหล่านั้นเป็นเป็นอาหารที่สะอาดเป็นเมื่อเรารับประทานอาหารเหล่านั้นเข้าไปจะเกิดเป็นผลดีกับร่างกายของเราเราขอบคุณพระองค์สำหรับผู้ที่หยิบยื่นถวายให้กับเราไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือทรัพย์สินเงินทองต่างๆเราฝากมอบทุกคนไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะถวายเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพระพรด้วยกันนะคะหลังจากนั้นดิฉันจะขอเรียนเชิญครูศาสนาโฉมฤดีนามโคตรนะคะที่จะอธิษฐานขอพระพรให้กับเราค่ะ